อ้าวว่าวนกว่าวนก โอ้โหนู่น โอ้
ไปไหนแล้ว
ไหนอ่ะ
ไหนวะ
โอ้แต่มันขึ้นตรงยังอ่ะ
โอ้แต่มันไปอยู่นั่นน่ะ
ไหนได้เชือกเดียว โหนี่เชือกครับโอ้โห ตรงหัวแล้วตรงหัวแล้วเอาไปแข่งได้ไหมเนี่ย
ไม่แข็งได้
อ่ะอ่ะโดยท่าน อ่ะไอ้โมเด็กเบลอนี่ จับไอ้คือ
แจ็คมึงกูมึงเลยมึงแยงได้อะ
บุยเล็ก
เอาแล้วมึงก็เล่นเล่กันกว่าได้มึงอะ
เออเออเออ อ่ะดู เอามาให้กูถือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเอ้ย
แฮ่ เฮ้ยยาย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ให้กูให้กู
เอาเอาเอา
ไหนอ่ะ
ว้าวขึ้นเลยนู่นมึงเล่นมาแล้วกูเล่น
โน่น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 ตัวใหญ่ไอ้ตัวเล็กตัวเล็ก
มึงอะไรไม่พาเลย